นะครับ อันนี้
นะครับ
เข้า <laughs>
ยืนคนละฝั่งเลยครับ
เป็นไงบ้างวะ เออข้างในไม่น่ากลัวนี่หว่า
อย่าเพิ่งล็อกนะครับอย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งใส่
พี่คะ
อย่าเพิ่งใส่นะครับ เดี๋ยวให้เขาไปใส่ให้
มันโดนแน่ โดนกูหลอกกันละ ไงบ้างครับ
ขยับตัวลงมาหน่อยค่ะ
ไอ Beer ไปไหนวะไอ Beer มาถ่ายอย่างนี้ดิ
จับข้างบนไว้เลยครับ
พร้อมจะเสียวยัง
เวียนหัวปะวะ
เอาสายสีดำขึ้นไปอีก
ขอทราบความรู้สึกนะครับ
จับเลยค่ะพี่ เดี๋ยวมาถ่ายตอนนี้ดิ
เอา
กูไม่ได้ขอถอนจากแล้ว
อืม
อย่าปล่อยมือนะครับเวลาบอลกลิ้งลงไปห้ามปล่อยมือนะครับ
ต้องยกขาขึ้นไหม เฮ้ย เดี๋ยวมันล็อกขาของเข่าแป๊บนึงได้ไหม มันไม่ถนัดเลยอ่ะ จะนั่งไงให้ถนัดได้ มันต้องลงมาอย่างนี้เหรอ
จับข้างบนค่ะจับข้างบนให้ถึงคอ
จับข้างบนไว้เลยครับ
อ๋อ จัดไป โอเค
มีแค่บนที่นะครับ
เอาแล้วมันซวยแน่ <laughs> กูเคยเล่นแล้วปวดหัวชิบหาย มาแล้วครับมาแล้วครับนาทีระทึกมาแล้วครับ
ยังไม่ไปครับยังไม่ไป
นาทีระทึกมาแล้ว ไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเมย์ร้องชิบหายเลยไอ้สัส
ไปขนาดนี้วะ